คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทุกวันนี้ชีวิตมันเงียบเกินไปทั้งๆที่เราก็ยุ่งมากนะ ยุ่งจนแทบไม่มีเวลาได้พัก แต่พอกลับถึงบ้านกลับรู้สึกว่างเปล่าจนใจหวิว หลายคนตื่นเช้าไปทำงาน ฝ่ารถติด เข้างานตรงเวลา ประชุมทั้งวัน ส่งอีเมลไม่หยุด เย็นกลับมา เปิดประตูเข้าห้อง เห็นแต่ความเงียบและแสงจากหน้าจอมือถือ ไม่มีเสียงทักทาย ไม่มีคำว่าวันนี้เหนื่อยไหม ไม่มีคนรอฟังเรื่องราวไร้สาระของเรา ไม่มีใครถามว่ากินข้าวหรือยัง แค่ได้ยินคำพวกนี้จากปากใครสักคน มันก็อุ่นหัวใจแล้ว แต่เรากลับไม่มี ในวัยเด็กเราฝันว่าโตขึ้นอยากมีงานดีๆ รายได้มั่นคง แต่ไม่มีใครบอกเราเลยว่า ความมั่นคงที่แลกมาด้วยความเหงา มันจะหนาวแค่ไหน และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคุณ แต่นี่คือเรื่องของคนอีกนับล้าน คนที่กำลังอยู่ในวัยทำงานวัยที่น่าจะมีพร้อมทุกอย่าง แต่กลับไม่มีคนข้างๆ เวลาอยากร้องไห้ ไม่มีมือให้จับเวลาท้อใจ เราทำงานเก่งขึ้น มีรายได้มากขึ้น มีเป้าหมายชัดขึ้น แต่ยิ่งเดินไปข้างหน้า ยิ่งพบว่าเราเดินคนเดียวมากขึ้นทุกวัน บางคนไม่ได้อยากอยู่คนเดียว แต่แค่ไม่รู้จะเริ่มต้นความรักยังไง ไม่ใช่ไม่เปิดใจ แต่เหนื่อยเกินกว่าจะพาตัวเองไปเจอใคร บางคนเคยรักเคยเจ็บ จนไม่อยากเคยเจ็บ จนไม่อยากเริ่มใหม่อีกแล้ว บางคนมีคนเข้ามา แต่ก็เป็นแค่ทางผ่านที่ไม่เคยจริงใจ ทำไมเราถึงหาแฟนยากในวัยทำงาน ทำไมยิ่งโตยิ่งรู้จักคนมากขึ้น แต่กลับไม่มีใครที่ใช่เลย หรือจริงๆ แล้วมันมีหลายเหตุผลซ่อนอยู่ที่เรามองข้ามมาตลอด วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจคำตอบทีละขั้นทีละจุด เราจะพูดกันตรงๆว่าทำไมความรักถึงยากขึ้นในยุคนี้ และคุณควรทำยังไง ถ้าอยากเปลี่ยนจากความเหงาเป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริง คุณไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกครับ แค่ยังไม่เจอคนที่เหมาะ และถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นอีกนิด เราเชื่อว่าความรักก็จะค่อยๆเดินเข้ามาใกล้คุณทีละก้าว ชีวิตที่รีบเร่งจนไม่มีพื้นที่ให้ความรัก ลองนึกภาพดูนะครับ ตื่น6โมงเช้าล้างหน้าแปรงฟันรีบกินข้าว หรือไม่ก็กาแฟแก้วเดียว ฝ่ารถติด 2 ชั่วโมงเข้าออฟฟิศ9โมงประชุมยาวถึงบ่าย ทำงานล้นมือถึงเย็น เลิกงานตอนค่ำรถติดอีก1ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้าน คุณจะเอาเวลาตรงไหนไปเริ่มความรักใหม่ คุณจะเอาแรงจากไหนไปดูแลหัวใจใครอีกคน นี่ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ แต่มันคือความจริงของคนทำงานในยุคนี้ ชีวิตมันรีบเร่งจนบางครั้ง เราลืมไปว่าใจก็ต้องการคนดูแลเหมือนกัน เราใช้เวลาทั้งหมดไปกับการหาเงิน สร้างชื่อ สร้างตัว สร้างอนาคต แต่ในขณะเดียวกันเรากลับไม่ได้สร้างพื้นที่ในชีวิตให้กับความสัมพันธ์ มีบางคนเคยบอกว่าอยากมีแฟนมากเลยครับ แต่ไม่มีเวลา ผมอยากบอกกับว่าคุณไม่ได้ไม่มีเวลา แต่คุณไม่ได้สร้างเวลาให้ใครเลยต่างหาก ความรักไม่ใช่ของที่วิ่งมาหาเราถึงโต๊ะทำงาน มันต้องมีพื้นที่ให้มันได้เกิดขึ้น ถ้าคุณไม่เปิดพื้นที่ให้มันแทรกเข้ามา มันก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ลองคิดดู ในหนึ่งวันคุณใช้เวลากับมือถือกี่ชั่วโมง กับงานล่ะ กับตัวเองล่ะ และกับคนที่อาจจะมาเป็นคู่ชีวิตคุณให้เวลากี่นาที ผมไม่ได้บอกให้คุณลาออกจากงานแล้วไปตามหาความรักนะครับ แต่แค่คุณเริ่มถามตัวเองว่า ในชีวิตที่คุณวิ่งอยู่ทุกวัน ยังเหลือที่ว่างให้ใครอีกคนหรือเปล่า เพราะบางครั้งความรักมันไม่ใช่การพยายามหา แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้ใครบางคนได้เดินเข้ามา ลองจินตนาการดูครับ ถ้าคุณเลิกงานเร็วกว่าปกติสักวัน และเอาเวลานั้นไปออกกำลังกาย เจอเพื่อนเก่าไป คาเฟ่ที่ไม่เคยไป หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณสนใจจริง ๆ แค่นี้คุณก็อาจเจอคนที่คลิก โดยไม่ต้องพยายามฝืนโชคชะตาเลยด้วยซ้ำ เราไม่ได้เหนื่อยเพราะไม่มีความรักนะครับ แต่เราเหนื่อยเพราะเราใช้ชีวิตหนักเกินไปจนความรักไม่มีที่ยืน คุณอาจจะบอกว่า ตอนนี้ขอสร้างตัวก่อน ขอมั่นคงก่อน แล้วค่อยหาความรักทีหลัง แต่บางทีนะครับ ตอนคุณพร้อมที่สุดอาจไม่มีใครเหลืออยู่ให้รักแล้ว ความรักไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ แต่มันต้องมีเวลาและพื้นที่ด้วย และถ้าคุณยังใช้ชีวิตเต็มทุกตารางนิ้วจนไม่มีที่ให้ใครเลย ก็อย่าแปลกใจ ที่แม้จะมีคนเดินเข้ามา เขาก็ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนในชีวิตคุณ เริ่มจากวันละนิด ปรับเวลาชีวิตนิดเดียว ความรักอาจจะไม่วิ่งเข้ามาทันที แต่คุณจะเริ่มรู้สึกว่าใจคุณพร้อมต้อนรับมันมากขึ้นทุกวัน และคนเก่งล่ะครับ คนที่ประสบความสำเร็จมีเป้าหมายมีอนาคตทำไมหลายคนกลับรู้สึกว่ายิ่งเก่ง ยิ่งหาแฟนยาก คนเก่งเท่ากับหาแฟนยากจริงไหม คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ยิ่งเราเก่ง ยิ่งเราพัฒนา ยิ่งเรารู้สึกว่า ไม่มีใครที่คุยรู้เรื่อง หลายคนที่เก่งมากๆ ตั้งใจทำงานจริงจัง ทุ่มเทชีวิตกับเป้าหมาย กลับรู้สึกว่ายิ่งโต ยิ่งฉลาด ยิ่งหาแฟนยาก ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ ทั้งที่คนเก่งก็น่าจะมีตัวเลือกเยอะ คนสนใจเยอะ แต่ทำไมพอจะจริงจังกับใคร กลับไม่มีใครเอาอยู่ คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ เพราะคนเก่งมักจะมีมาตรฐานสูง ไม่ได้แปลว่าเรื่องเยอะนะครับ แต่เพราะคุณรู้ว่าชีวิตคุณไม่ธรรมดา คุณจึงต้องการใครสักคนที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน คุณอยากได้คู่คิด ไม่ใช่แค่คู่ควง คุณอยากมีคนที่คุยด้วยแล้วไม่เหนื่อย ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก เขาเข้าใจแนวคิด คุณเข้าใจความฝัน คุณเข้าใจเวลาที่คุณเงียบ และคนแบบนั้นมันไม่ได้มีเยอะในโลกจริง ๆ คนเก่งส่วนใหญ่มักโดนเข้าใจผิดว่าหยิ่ง แต่จริง ๆ แล้วพวกเขาแค่ไม่ยอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อให้มีใครสักคนเท่านั้นเอง คุณทำงานหนักเพื่อพัฒนาตัวเอง แล้วทำไมคุณต้องลดมาตรฐานแค่เพราะอยากมีคนคบล่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่แลกมาคือความเหงา ความโดดเดี่ยว เพราะไม่ใช่ทุกคนจะกล้าเดินเข้ามาหาคุณ และไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจชีวิตที่คุณแบกเอาไว้บนบ่า คนเก่งไม่ต้องการความรักแบบเด็กๆ ไม่ต้องการแค่คนมานั่งฟังคำหวานหรือพาไปกินของอร่อย แต่ต้องการคนที่เดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ ต้องการคนที่มีวิสัยทัศน์ ไม่ต้องรวย แต่ต้องคิดเป็น ไม่ต้องฉลาดล้ำ แต่ต้องเข้าใจชีวิต ความสัมพันธ์แบบนั้นมันหาได้ แต่ต้องใช้เวลา ต้องใช้การเปิดใจและต้องยอมลดบางอย่างที่เราเคยตั้งไว้สูงเกินไป ถ้าคุณเป็นคนเก่งอย่ารู้สึกผิดที่ยังไม่มีใคร เพราะความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบหรือแข่งกับใคร แต่ในขณะเดียวกันลองถามตัวเองดูว่า คุณกำลังใช้คำว่าไม่มีใครที่เข้าใจเรา เป็นข้ออ้างเพื่อกันตัวเองออกจากความสัมพันธ์หรือเปล่า เพราะบางทีคนที่เหมาะกับคุณอาจไม่ได้อยู่ในภาพฝันที่คุณวาดไว้ แต่เขาอยู่ใกล้ๆแค่คุณไม่เคยมองเขาด้วยใจที่เปิดพอ คุณเคยเปิดใจให้คนที่ไม่ได้ perfect ตามสเปคคุณเลยหรือเปล่า คุณเคยลองให้โอกาสคนธรรมดาธรรมดา แต่จริงใจกับคนธรรมดาธรรมดา แต่จริงใจกับคุณจริง ๆ หรือยัง บางทีคนที่รักคุณมากที่สุดอาจไม่ใช่คนเก่งเท่าคุณ แต่เขาอาจเป็นคนที่เก่งพอที่จะอยู่ข้างๆคุณโดยไม่หนีไปไหนเลยก็ได้ แต่นอกจากความคาดหวังแล้วอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนวัยทำงานหาแฟนยากก็คือ ความกลัว ความกลัว ความกลัวที่เกิดจากประสบการณ์ในอดีต ตอนเด็กๆ เรารัก ใครก็รักเลย รู้จักกันไม่กี่วันก็คุยกันทุกคืน บอกรักกันทุกเช้า อกหักก็แค่ร้องไห้ และพรุ่งนี้ก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่พอเราโตขึ้นแค่จะเริ่มคุยกับใครสักคน เรายังลังเล แค่เขาตอบช้าเราก็เริ่มคิดแล้วว่า หรือเขาไม่ได้ชอบเรา คุณเคยรู้สึกไหมว่ายิ่งเราโตยิ่งเข้าใจความรักมากขึ้น แต่กลับรักใครไม่ลงง่ายๆอีกแล้ว ไม่ใช่เพราะใจแข็งแต่เพราะมันเคยพังมาก่อน เคยหวังมากแล้วผิดหวัง เคยทุ่มเทแล้วโดนทิ้ง เคยเชื่อใจแล้วถูกหักหลัง ตอนนี้เลยไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าเริ่มใหม่ไม่กล้าแม้แต่จะหวัง เราเริ่มใช้คำว่ายุ่งหรือยังไม่ถึงเวลา ทั้งที่จริง ๆ แล้วเรากำลังกลัวว่าถ้าเริ่มไปแล้วจะจบแบบเดิม คนวัยทำงานหลายคนไม่ได้โสด เพราะไม่มีคนเข้ามา แต่โสดเพราะใจยังไม่พร้อมเสี่ยงกับความรู้สึกอีกแล้ว พอเราโตขึ้นเรารู้ว่าเวลาเรามีค่าขึ้น เราไม่อยากเสียเวลาไปกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ไม่อยากเสียพลังไปกับคนที่ไม่จริงใจ เราเริ่มระวังมากขึ้น เงียบมากขึ้น ถอยมากขึ้น จนบางทีเราก็ลืมไปว่าความรักก็ต้องการความกล้าเหมือนกัน ใช่ครับ คุณเคยเจ็บและคุณมีสิทธิ์จะระวังตัว แต่ความระวังที่มากเกินไปมันจะกลายเป็นกำแพง กำแพงที่กันคนดีๆออกไปพร้อมกับความสุขที่คุณควรจะได้รับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณไม่เคยกล้าเริ่มงานใหม่ คุณจะโตมาถึงวันนี้ได้ไหม แล้วกับความรักล่ะ ถ้าคุณไม่กล้าก้าวอีกครั้ง คุณจะเจอใครได้อีกเหรอ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งหาความรัก ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง แต่แค่อย่าปิดประตูใส่มันทั้งหมดก็พอ รักครั้งใหม่อาจไม่เหมือนเดิม อาจไม่หวือหวา อาจไม่โรแมนติกเหมือนในหนัง แต่ถ้าคุณเปิดใจมันอาจกลายเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งแต่มั่นคงก็ได้ เราโตขึ้น เราฉลาดขึ้น เราระวังมากขึ้น แต่ขออย่าให้ความระวังนั้นทำให้คุณพลาดคนดีๆไปตลอดชีวิต และอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ความรักหายาก นั่นคือ เราแทบไม่มีโอกาสเจอคนใหม่ๆแล้ว สังคมแคบลง จนแทบไม่มีโอกาสเจอคนใหม่ วันนี้คุณได้คุยกับคนใหม่ๆ กี่คน ถ้าไม่รวมแชทงานหรือคนขายของออนไลน์ คุณได้คุยกับใครที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนบ้างหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่มีเลย คุณกำลังเจอกับหนึ่งในสาเหตุใหญ่ที่ทำให้คุณยังโสดวงสังคมที่แคบลง วัยทำงาน ชีวิตเราถูกจัดวางให้วนอยู่แค่ไม่กี่ที่ ที่ทำงานร้านกาแฟเดิมๆ ถนนเดิมๆ คอนโดหรือบ้าน วนอยู่แบบนี้ทุกวัน ไม่มีพื้นที่ให้คนใหม่ๆเข้ามาเลย และยิ่งคุณทำงานสายที่ต้องใช้เวลาเยอะ ยิ่งไม่มีเวลาออกไปข้างนอก ยิ่งไม่มีโอกาสเจอคนใหม่ๆ ตอนเรียน เรามีเพื่อนรอบตัวเต็มไปหมด มีเพื่อนห้องข้างๆ มีคนเดินผ่านในโรงอาหาร มีรุ่นพี่รุ่นน้อง สายรหัส กลุ่มกิจกรรม โอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ มันเกิดขึ้นทุกวันโดยไม่ต้องพยายามเลยด้วยซ้ำ แต่พอเข้าสู่วัยทำงานวงสังคมของเรา ก็เริ่มแคบลงแบบที่เราไม่รู้ตัว คุณตื่นเช้ารีบไปทำงาน คุยแต่กับทีมงานคนเดิมๆ กลับบ้านก็ดูซีรีส์เปิดมือถือ เล่นแอปแล้วนอน วันเสาร์อาทิตย์ก็พัก หรือไม่ก็ไปทำธุระส่วนตัวแบบเร่งรีบ แทบไม่มีเวลาว่างที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ ที่จะได้เจอคนใหม่ๆเลย วงสังคมที่แคบลง ไม่ใช่แค่ทำให้โอกาสเจอแฟนใหม่ลดลง แต่มันทำให้เรารู้สึกว่า แชก็ไม่มีใครน่าสนใจแล้วนี่ ทั้งที่จริงเราแค่ไม่ได้เจอคนใหม่มานานมากแล้วเท่านั้นเอง โลกยังเต็มไปด้วยคนดีๆ คนเก่งๆ คนที่เหมาะกับคุณ แต่ถ้าคุณยังใช้ชีวิตอยู่ในวงเดิมๆ คุณจะไม่มีวันเจอพวกเขาได้เลย ข่าวดีคือ คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตเพื่อเปิดสังคมใหม่ คุณแค่ต้องกล้าก้าวออกจากความคุ้นเคยสักเล็กน้อย เช่น ลองไปเรียนคอร์สสั้นๆ ที่คุณสนใจ ลองออกทริปกับกลุ่มที่คุณไม่เคยไป ลองชวนเพื่อนคนเดิมให้พาเพื่อนใหม่มาเจอบ้าง หรือแค่ไปนั่งทำงานที่คาเฟ่ที่คุณไม่เคยไปเลย ก็ยังดีกว่าอยู่บ้านเงียบๆคนเดียว การรอให้ใครบางคนเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ขยับตัวเลย มันเหมือนการหวังว่าลมจะพัดดอกไม้เข้ามาในห้องที่ปิดหน้าต่างอยู่ ถ้าคุณอยากมีรัก คุณต้องเปิดใจและเปิดทางให้ใครสักคนได้เข้ามาก่อน วันนี้คุณใช้ชีวิตในกรอบแคบๆของเดิมมาเป็นเวลากี่ปีแล้ว คุณเคยลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านบ้างไหม เคยลองนั่งคุยกับคนแปลกหน้า เคยเข้าไปในวงสนทนาที่คุณไม่ถนัดบ้างหรือเปล่า ถ้ายังก็ไม่แปลกเลยที่คุณยังไม่เจอใคร ความรักจะไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่มีพื้นที่ให้มันเติบโต และพื้นที่นั้นคือการที่คุณกล้าก้าวออกจากความสบายเดิมๆ แต่ในยุคนี้การเจอคนใหม่ไม่ได้มาจากโลกจริงอย่างเดียว หลายคนหันไปพึ่งแอปหาคู่ ซึ่งฟังดูเหมือนง่าย แต่กลับซับซ้อนและเจ็บซ้ำมากกว่าที่คิด ความรักในยุคแอปหาคู่ สมัยนี้แค่ปลายนิ้วเลื่อนซ้ายหรือขวา คุณก็เหมือนได้เลือกว่าจะเปิดรับใครเข้ามาในชีวิตหรือไม่ ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่หลายคนกลับบอกว่าแม้จะมีแอปหาคู่เป็นร้อย แต่กลับเหงาและว่างเปล่ามากกว่าที่เคยเป็น ยุคนี้คือยุคของตัวเลือกที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ก็เป็นยุคเดียวกันที่ความสัมพันธ์จริงแทบไม่มีเหลือ คุณเจอคนใหม่ทุกวันแต่แทบไม่มีใครอยู่นานเลย มันเหมือนตลาดนัดของความสัมพันธ์ที่คนส่วนใหญ่เข้ามาเพียงเพื่อลองไม่ใช่เพื่อรักจริงๆ แอปหาคู่ไม่ใช่ของไม่ดีนะครับ มันเป็นแค่เครื่องมือ ปัญหาคือคนที่ใช้มันตั้งใจจริง หรือแค่หาอะไรเล่นฆ่าเวลา คุณอาจจะเจอคนคุยดีในวันแรก แต่วันที่สองเขาอาจหายไปแบบไร้ร่องรอย คุณอาจเริ่มหวังเริ่มเปิดใจ แล้ววันหนึ่งก็ต้องมานั่งถามตัวเองว่าเราพลาดตรงไหน ทั้งที่ยังไม่ทันได้เริ่มอะไรด้วยซ้ำ เพราะในโลกของแอปหาคู่ คนมักไม่ได้มองหาความสัมพันธ์ แต่กำลังมองหาความตื่นเต้นระยะสั้น คุณอาจถูกเลือกเพียงเพราะรูปโปรไฟล์ และคุณอาจถูกทิ้งเพียงเพราะเขาเจอคนใหม่ที่ดูน่าสนใจกว่าในวันรุ่งขึ้น นี่แหละคือความรักในยุคแอป เราเจอคนง่ายขึ้นแต่ผูกพันยากขึ้น ความอดทนลดลงความลึกของบทสนทนาหายไป และความเชื่อมั่นในความรักก็เริ่มถูกบั่นทอนทีละนิดๆ แน่นอนครับยังมีคนดีๆในแอปอยู่จริง มีหลายคู่ที่พบกันจากออนไลน์แล้วแต่งงานกันอย่างมีความสุข แต่พวกเขาไม่ได้ใช้แอปแบบเล่นๆ พวกเขาใช้ด้วยเจตนาที่อยากสร้างบางสิ่งจริงๆ คำถามคือคุณใช้แอปเหล่านี้ด้วยเจตนาแบบไหน ถ้าคุณกำลังใช้แอปหาคู่ ขอให้คุณชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าคุณอยากได้ความรักหรือแค่คนคุยแก้เหงา เพราะถ้าคุณไม่ชัดเจน คุณจะเจอแต่คนที่ไม่ชัดเจนเหมือนกัน ลองใช้แอปอย่างมีสติครับ อย่าหลงกับการมีตัวเลือกเยอะ เพราะความรักจริงๆ ไม่ต้องการ10คนที่ทักมาพร้อมกัน แต่ต้องการแค่คนเดียวที่พร้อมจะอยู่และโตไปกับคุณ ก่อนจะปัดขวาให้ใครให้ถามตัวเองก่อนว่า คุณอยากให้เขาเห็นคุณแบบไหน และคุณกำลังมองหาใครที่คู่ควรกับชีวิตคุณจริงๆในยุคที่ความรักเกิดง่าย แต่ก็จบง่ายยิ่งกว่า เราต้องกลับมาทบทวนสิ่งที่เราต้องการจริงๆและสิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจหลายคนคือ ความคาดหวังที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จนบางครั้งไม่มีใครดีพอเสียที ความคาดหวังที่สูงขึ้นทุกปี คุณเคยย้อนดูตัวเองไหมครับว่า ตอนอายุ 20 เราต้องการแค่คนคุยเก่งใจดีและอยู่ด้วยแล้วสบายใจ แต่พออายุ 30 เราเริ่มอยากได้ คนที่มีอนาคตการงานมั่นคงคุยเรื่องอนาคตได้ พอถึง 35 เริ่มอยากได้ คนที่พร้อมแต่งงานมีเป้าหมายชัดเจน รู้ว่าเขาจะพาเราไปไหน และบางคนตั้งไว้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายไม่มีใครเอื้อมถึงคุณได้เลย ไม่ผิดเลยครับ ที่คุณจะมีมาตรฐาน ความรักควรมีคุณภาพ และคุณไม่ควรลดคุณค่าตัวเองเพื่อมีใครสักคน แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ บางครั้งเราตั้งความคาดหวังตามความกลัว ไม่ใช่ตามความจริงที่เราต้องการ หลายคนผ่านความผิดหวังมาหลายรอบ เลยเริ่มตั้งกรอบว่าคราวนี้ขอแค่คนดีจริงเท่านั้น ไม่ยอมเสียเวลาอีกแล้ว ก็เลยตั้งสเปกไว้ว่า ต้องนิสัยดี ต้องหล่อ ต้องเก่ง ต้องมีความมั่นคงทางการเงิน ต้องดูแลเราได้ ต้องเข้าใจเราทุกเรื่อง ต้องไม่เจ้าชู้ ต้องมีเวลาให้ ต้องมีเป้าหมายตรงกัน ฟังดูสมเหตุสมผลนะครับ แต่คำถามคือ คุณกำลังมองหาคนรัก หรือคุณกำลังมองหามนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ 100% ลองนึกภาพว่าคุณเปิดร้านกาแฟแล้วตั้งเงื่อนไขว่า ขอแต่ลูกค้าที่พูดดี ใจดี มีเงินพอดี ไม่เร่งไม่จู้จี้ และต้องซื้อกาแฟทุกวัน คุณคิดว่าจะมีลูกค้ากี่คนที่เข้าเงื่อนไขนั้นทั้งหมด ความรักก็เหมือนกันครับ ถ้าคุณตั้งเกณฑ์ไว้สูงทุกด้าน คุณอาจกำลังไล่คนดีๆออกไปโดยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ใช่ครับ คุณควรเลือก แต่ขอให้คุณแยกให้ออกว่า อะไรคือมาตรฐานที่จำเป็น กับอะไรคือสเปคที่เป็นภาพในหัวที่บางครั้งก็ไม่ใช่เรื่องจริง คนที่พร้อมโตไปกับคุณอาจไม่ได้มีทุกอย่างพร้อมตอนนี้ แต่เขาอาจเป็นคนที่ตั้งใจจะเติบโตเคียงข้างคุณตลอดไปก็ได้ ลองลดเงื่อนไขลงมานิดเดียวครับ แล้วมองคนด้วยหัวใจไม่ใช่แค่เรซูเม่ชีวิต ความรักไม่ใช่การคัดเลือกพนักงาน มันคือการเลือกใครสักคนที่จะอยู่กับเราทั้งตอนดีและตอนแย่ ถ้าคุณยังมองหาคนสมบูรณ์แบบ คุณอาจจะต้องรอไปตลอดชีวิต เพราะสุดท้ายไม่มีใครเป็นแบบที่เราคิดได้ทั้งหมด แม้แต่ตัวเราเองก็ยังไม่ใช่เลย อย่าปล่อยให้ความคาดหวังที่สูงขึ้นทุกปี กลายเป็นกำแพงที่คุณสร้างขึ้นเองแล้วต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในนั้น เพราะความรักที่ดี มันไม่ใช่เรื่องของคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่มันคือเรื่องของคนสองคนที่พร้อมปรับตัวและเติบโตไปด้วยกัน แล้วคุณล่ะ พร้อมจะยอมรับคนจริงที่อาจไม่ perfect หรือจะรอคนในจินตนาการต่อไปอีกหลายปี กลัวชีวิตเปลี่ยนเมื่อมีแฟน คุณเคยคิดแบบนี้ไหมครับ กลัวว่าถ้ามีแฟนแล้วจะไม่มีเวลาให้ตัวเอง กลัวว่าถ้ามีแฟนแล้วชีวิตจะไม่อิสระเหมือนเดิม หรือแม้แต่ กลัวว่าความเงียบสงบที่มีจะหายไป เพราะอีกคนเข้ามา ฟังดูเหมือนข้ออ้างใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆ เราใช้เวลาหลายปีเพื่อสร้างชีวิตแบบที่เราควบคุมได้ ตื่นนอนเวลาไหนก็ได้ กินอะไรก็ได้ ไปไหนไม่ต้องขอใคร อยู่คนเดียวจนชินจนรักความสงบรักอิสระที่ได้เป็นตัวเองเต็มที่ แต่พอคิดจะมีแฟนก็เริ่มกลัวว่าจะต้องเปลี่ยนชีวิตเพื่อใครสักคน กลัวว่าจะไม่มีเวลาทำสิ่งที่รัก กลัวว่าจะต้องพาใครไปทุกที่ ทั้งที่บางวันแค่อยากอยู่เงียบๆคนเดียว ยุคนี้คนจำนวนมากไม่ได้กลัวการไม่มีแฟน แต่กลัวเสียพื้นที่ส่วนตัวมากกว่า กลัวว่าถ้ามีใครเข้ามาเราจะไม่มีความสุขแบบเดิม กลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจในไลฟ์สไตล์ของเรา กลัวว่าจะต้องรายงานตัวต้องตอบไลน์ต้องเลิกทำบางอย่างที่เคยทำบางอย่างที่เคยทำได้อย่างเสรี แต่ความรักที่ดีไม่ใช่ความรักที่เข้ามาควบคุม มันคือความรักที่อยู่ด้วยกันได้ โดยไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเอง คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณต้องเลิกเป็นตัวเอง แต่จะอยู่ข้างๆคุณในแบบที่คุณเป็น ถ้าชีวิตคุณคือบ้านหลังหนึ่ง คนรักที่ดีไม่ใช่คนที่มาพังประตูแล้วจัดเฟอร์นิเจอร์ใหม่หมด แต่เขาคือคนที่ค่อยๆ เข้ามานั่งตรงมุมหนึ่งของห้อง และคอยเติมแสงไฟให้บ้านหลังนั้นอบอุ่นขึ้น โดยที่คุณยังเป็นเจ้าของบ้านคนเดิมอยู่ อย่าปล่อยให้ความกลัวทำให้คุณปิดโอกาสความสุข เพราะความกลัวจะขยายใหญ่เสมอ ถ้าคุณไม่กล้าลอง ชีวิตของคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อความรัก แต่ถ้ามันเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่คุณไม่ควรปฏิเสธเลย หากคุณกลัวการเสียพื้นที่ส่วนตัว ก็แค่เลือกคนที่เคารพพื้นที่นั้น ไม่ใช่คนที่พยายามเข้ามายึดมัน ความรักดีๆ คือการอยู่ด้วยกันได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนใคร และถ้าเขารักคุณจริง เขาจะอยากให้คุณยังเป็นคุณเหมือนเดิม ถ้าคุณกลัวว่าความรักจะเปลี่ยนชีวิต ผมอยากถามกลับว่า แล้วถ้าความรักนั้นทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นล่ะ คุณจะยอมพลาดมันไปเพียงเพราะความกลัวแบบเดิมๆหรือเปล่า และจริงๆ แล้วอะไรลึกๆกันแน่ที่ทำให้คุณไม่กล้าเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ ยังลืมอดีตไม่ได้เลย ไม่กล้ารักใหม่ บางครั้งไม่ใช่ว่าเราไม่มีใครเข้ามา แต่เป็นเพราะในใจเรายังมีใครบางคนอยู่เงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว คนที่จากไปนานแล้ว แต่ยังมีชื่อเขาโผล่มาในความคิดเสมอ คนที่เราบอกกับใครต่อใครว่าลืมไปหมดแล้ว แต่ความจริง แค่ได้ยินชื่อก็ยังสะเทือนใจ ความรักครั้งเก่าถ้ามันดีมากมันจะกลายเป็นมาตรฐาน แต่ถ้ามันเจ็บมากมันจะกลายเป็นกำแพง และคุณรู้ไหมครับ ทั้งสองแบบกำลังทำให้คุณเดินต่อไม่ได้ คุณอาจเคยรักใครสุดหัวใจ จนวันนี้คุณไม่อยากเริ่มใหม่กับใครอีก เพราะกลัวจะเจ็บอีกครั้ง คุณอาจเคยโดนหลอก เคยถูกทิ้ง เคยผิดหวังซ้ำซาก จนในใจคุณฝังความคิดว่ารักไปก็จบเหมือนเดิมอยู่ดี หรือบางคนคุณอาจเคยมีความรักที่ดีที่สุด จนไม่มีใครใหม่คนไหนสามารถเทียบเขาคนนั้นได้เลย ไม่ผิดครับที่คุณยังจำยังคิดถึงยังรู้สึก เพราะคุณคือมนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร แต่สิ่งที่ผิดคือการที่คุณปล่อยให้อดีตเป็นเจ้าของอนาคตของคุณอยู่แบบนี้ ถ้าคุณยังไม่ยอมวางความรู้สึกเก่าๆลง คุณจะไม่มีพื้นที่พอให้ความรักใหม่ได้เกิดขึ้นเลย ลองนึกถึงห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยกล่องเก่าๆ กล่องความทรงจำ กล่องรูปถ่าย กล่องข้อความแชท ถ้าคุณไม่เคยเคลียร์มันเลย แล้วคุณจะเอาพื้นที่ตรงไหนให้คนใหม่เข้ามาเก็บของของเขา อดีตไม่ใช่ของที่ต้องทิ้ง แต่มันควรเป็นของที่เก็บไว้ในตู้ ไม่ใช่วางไว้กลางใจ คุณไม่ต้องลืมเขา แต่คุณต้องยอมรับว่าเขาไม่ใช่ปัจจุบันอีกต่อไป และถ้าคุณอยากมีความรักอีกครั้ง คุณต้องกล้าปล่อยมือจากความรู้สึกที่ไม่มีวันหวนกลับมา อย่าตัดโอกาสตัวเองเพียงเพราะกลัวจะเสียใจอีก เพราะความรักที่ดี มันไม่ได้เกิดจากการไม่เจ็บ แต่มันเกิดจากการกล้าเจอคนใหม่แม้จะเคยเจ็บมาก่อนแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องรีบมีแฟน แต่คุณควรปล่อยหัวใจให้พร้อมรับใครบางคนอีกครั้ง ยังไม่รักตัวเองพอ จะรักคนอื่นได้อย่างไร ถ้าเราอยากมีความรักที่ดี เราต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อน คำนี้มันฟังดูง่าย แต่ทำยากนะครับ โดยเฉพาะกับคนวัยทำงานที่ต้องแบกรับความคาดหวัง ความกดดัน และความผิดหวังมาเยอะ บางคนอาจเคยถูกวิจารณ์ ถูกเปรียบเทียบ หรือเคยรู้สึกว่าไม่ดีพอ ไม่สำคัญ ไม่มีใครรักจริงๆ ความรู้สึกเหล่านี้ มันลึกจนกลายเป็นบาดแผลในใจที่ทำให้เราไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้ารักตัวเอง แต่ความรักจะเกิดขึ้นได้จริงๆ ก็ต่อเมื่อเรามีความเคารพและความรักต่อตัวเองก่อน ถ้าคุณยังดูถูกตัวเองอยู่ คุณจะเลือกใครที่ดูถูกคุณเหมือนกัน ลองนึกภาพถ้าคุณให้เพื่อนยืมเงิน แล้วเขายืมไปแล้วไม่คืน คุณจะรู้สึกยังไง ตอนนี้คุณกำลังยืมความรักจากคนอื่น โดยที่คุณยังไม่คืนความรักให้ตัวเองเลย การรักตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้อง perfect หรือไม่ผิดพลาด แต่หมายถึงการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ให้อภัยในสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาด และให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเอง เริ่มจากการดูแลตัวเองง่ายๆ เช่น การนอนให้เพียงพอ การกินอาหารที่ดี การออกกำลังกาย การพูดกับตัวเองด้วยความเมตตาไม่ใช่ตำหนิ และลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันทำอะไรดีๆ เพื่อรักตัวเองบ้าง เมื่อคุณรักตัวเองคุณจะเริ่มตั้งมาตรฐานที่ดีสำหรับความสัมพันธ์ คุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายใจหรือทำให้คุณรู้สึกไม่มีค่า และคุณจะพร้อมเปิดใจให้คนที่คู่ควรจริง ๆ เท่านั้น อย่าลืมครับ ความรักที่ดีเริ่มจากการรักตัวเอง ถ้าคุณยังไม่รักตัวเอง คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรักใครจริงๆ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรักตัวเอง คุณจะเห็นว่าความรักที่แท้จริงมันอยู่ใกล้กว่าที่คิด คุณพร้อมหรือยังที่จะรักตัวเองให้มากพอเพื่อรักใครสักคน วิธีสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน เมื่อเราเข้าใจตัวเองเข้าใจอดีต และพร้อมที่จะรักตัวเองแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนกับใครสักคน ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากความตั้งใจและการดูแลที่จริงจัง สิ่งแรกที่ต้องทำคือสื่อสารอย่างเปิดใจ บอกความรู้สึกและความต้องการของคุณอย่างชัดเจน อย่าปล่อยให้ความไม่เข้าใจกลายเป็นรอยร้าว ถัดมาให้เวลาและพื้นที่แก่กันและกัน เข้าใจว่าแต่ละคนต้องการเวลาส่วนตัว ไม่ควรบังคับหรือกดดัน ความเชื่อใจคือรากฐานของความสัมพันธ์ ถ้าไม่มีความเชื่อใจ ความรักก็เหมือนบ้านที่ไม่มีเสา ไม่มีฐานรองรับ อย่าทำลายความเชื่อใจด้วยการโกหกหรือปกปิดความจริง เมื่อเกิดปัญหาอย่าหลีกเลี่ยง แต่ต้องพูดคุยและแก้ไขร่วมกัน การเผชิญหน้าปัญหาด้วยใจที่เปิดกว้างจะช่วยความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้น อย่าลืมให้กำลังใจและสนับสนุนกันและกัน เพราะความรักที่เติบโตต้องการพลังจากทั้งสองฝ่ายจำไว้นะครับ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน ต้องการทั้งความรักความเข้าใจและความอดทน ถ้าคุณพร้อมลงทุนกับความสัมพันธ์ของคุณอย่างเต็มที่ ผมเชื่อว่าคุณจะเจอความรักที่คุณคู่ควร แล้วคุณล่ะ พร้อมจะรักและดูแลใครสักคนในแบบที่เขาคู่ควรหรือยัง ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบครับ การหาแฟนในวัยทำงานมันไม่ง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แค่เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจหัวใจ และกล้าที่จะเปิดใจใหม่อีกครั้ง ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณมองเห็นบางอย่างในตัวเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตและความรักของคุณดีขึ้น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความรักที่สวยงามและมั่นคงนะครับ